สวัสดีค่ะ ต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะคะ เข้าสู่วิชาชื่อเป็นรหัสวิชา ซี เจ ห้าเก้าสี่สองหก ก็คือพื้นฐานภาษาอังกฤษสำหรับนักข่าวนั่นเองนะคะ รายวิชานี้จริงๆแล้วครูเข้าใจว่าทุกๆคนเนี่ยพื้นฐานภาษาอังกฤษก็คือแตกต่างกันไป ดังนั้นนะคะ ก็คือไม่ได้คาดหวังว่าทุกๆคนจะต้องสามารถโอ้โหเขียนข่าวเป็นภาษาอังกฤษ หรือว่ารายงานข่าวเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว หรือแม้แต่แปลข่าวจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย หรือไทยเป็นอังกฤษได้อย่าง perfect หลังจากที่เรียนจบ เอ่อ วิชานี้ก็คือไม่ใช่ ครูเข้าใจว่าเอ่อตามความตั้งใจของครูนะคะ ก็คืออยากจะให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยมีความสนใจมากขึ้นในการที่จะหาข่าวมาอ่านเพื่ออัปเดต เอ่อ สถานการณ์ของตัวเองในฐานะนักนิเทศศาสตร์ หรือว่านักข่าว หรือว่านักการสื่อสาร นักการประชาสัมพันธ์ นักโฆษณา เราทุกคนเนี่ยค่ะ สิ่งที่ต้องทำในฐานะนักการสื่อสาร เพื่อทำให้วิชาชีพของเรามีมูลค่า แล้วก็มีคุณค่ามากกว่าวิชาชีพอื่นๆที่ใครๆก็มักจะพูดว่าใครๆก็เรียนนิเทศศาสตร์ได้ หรือว่าใครๆก็คือมาทำงานในสาขาวิชาของเราได้ ครูอยากจะให้เราปรับแนวคิดนั้น แล้วก็เปลี่ยนทัศนคติของคนอื่นที่มองมาที่เรานะคะ ด้วยการที่เราเพิ่มมูลค่าให้ตัวเองค่ะ โดยใช้ภาษาอังกฤษสำหรับนักข่าวเนี่ยแหละค่ะ เป็นหนึ่งกลไก หนึ่งเครื่องมือนะคะ จะทำได้ยังไง หลักๆก็คือตอนแรกเบื้องต้นเลยนะคะ เราต้องเริ่มอ่านข่าวเป็นภาษาไทยก่อน ติดตามข่าวสารเป็นประจำทุกวันค่ะ เพราะว่าเราจะต้องรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในโลกใบนี้ ในการที่จะมีวัตถุดิบในการมาผลิตสื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูด การฟัง การอ่าน การเขียน การทำพอดแคสต์ การทำ YouTube การเป็น เอ่อ การทำ Vlog การเป็นบล็อกเกอร์ หรือแค่เขียนโพสต์ในโซเชียลมีเดียของเราก็ตาม การเขียนอะไรบนพื้นฐานของความรู้ก็คือจะน่าเชื่อถือมากที่สุด และการเพิ่มมูลค่าของเราอีกระดับหนึ่งก็คือการเขียนเนื้อหาการสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษ สำหรับครูนะคะ การเป็นนักข่าวไม่ใช่เพียงแค่นักข่าวที่ต้องไปนั่งทำงานอยู่ที่สำนักข่าวใหญ่ๆดังๆเท่านั้น เพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าตอนนี้ใครๆก็เป็นสื่อได้ ใช่ไหมคะ เพียงแค่มีมือถือ เพียงแค่มีสมาร์ทโฟน หรือว่ากล้องอยู่ในมือ แล้วก็มี Account Social Media แต่สำหรับครูที่อยากจะให้ทุกๆคนได้ช่วยกันจดจำเอาไว้ แล้วก็ตระหนักเอาไว้ตลอดก็คือ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นนักข่าวที่ดีได้นะคะ อย่างที่บอกว่าวิชานี้จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับพวกเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นนักข่าวจริงๆเลยนะคะ ลงไปในสนามทำข่าว อยู่ในสำนักข่าวเมื่อจบการศึกษาไปแล้ว หรือเป็นนักข่าวสมัครเล่นก่อน ก็คือเป็นนักข่าวประชาชนนะคะ หรือว่าจะไปฝึกงาน ไม่ว่าจะเป็นในสำนักข่าวนะคะ หรือว่าบริษัทที่ทำเว็บไซต์ อัปเดตข้อมูลข่าวสาร ไลฟ์สไตล์ต่างๆ หรือแม้แต่ว่าอยู่ในบริษัทโฆษณา บริษัทการประชาสัมพันธ์ การทำ Production House ต่างๆ การที่มี ทักษะในการผลิตคิดคอนเทนต์ได้คือคิดแบบนักข่าวนะคะ แล้วก็มีทักษะภาษาอังกฤษเข้าไปเติมด้วย ก็จะยิ่งเพิ่มมูลค่าให้เรามากยิ่งขึ้นค่ะ คราวนี้พอรู้จักแล้วนะคะว่าวิชานี้เนี่ยวัตถุประสงค์เป้าหมายของครูผู้สอนคือยังไง มาทำความรู้จักตัวครูหรือว่าครูผู้สอนกันก่อนนะคะ ครูชื่อ Siriluck Mim Rattanawaropas ค่ะ ชื่อเล่นชื่อมิมนะคะ เรียกอาจารย์มิม เรียกครูมิมก็ได้เลยนะคะ ครูสอนรายวิชานี้มาที่ปัญญาภิวัฒน์ก็หลายปีแล้ว ครูเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยสำหรับหลักสูตรปริญญาโทภาคภาษาอังกฤษนะคะ ก็สอนมาหลายปีแล้วเช่นกัน แต่หลักๆแล้วเนี่ยครูเป็นนักประชาสัมพันธ์ระดับชำนาญการอยู่ที่สำนักการประชาสัมพันธ์ต่างประเทศกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ดูแลเรื่องเอ่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ องค์การระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารมวลชน แล้วก็การประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทย สู่สายตาชาวโลกด้วยค่ะ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ที่เห็นแต่งหน้าแต่งตัวแบบนี้นะคะ ก็คืออ่านข่าวเที่ยงอยู่ที่ เอ็น บี ที ช่องสองนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสถานีของสถานีวิทยุโทรทัศน์ของประเทศไทยด้วยค่ะ แล้วก็จบการศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ศึกษาต่อปริญญาโทใบแรกที่ California State University San Bernardino สหรัฐอเมริกา ตอนนั้นเป็นสาขาการสื่อสารการตลาดแบบบูรณาการ จากนั้นก็คือกลับมาใช้ทุนได้รับทุนรัฐบาลไปค่ะ มาใช้ทุนอยู่ที่กรมประชาสัมพันธ์นี่แหละ ตอนนั้นอยู่ที่ เอ็น บี ที เลยนะคะ จนใช้ทุนเสร็จสอบชิงทุนไปอีกใบหนึ่งเป็นทุนพัฒนาข้าราชการ ของกพของกรมประชาสัมพันธ์เหมือนกัน คราวนี้ไปศึกษาที่ เอ็น วาย ยู ค่ะ New York University นะคะ สาขาก็คือเป็น Public Relations and Corporate Communication ก็คือการประชาสัมพันธ์แล้วก็การสื่อสารองค์กร ก็มีงานสอนงานบรรยาย งานพิธีกรควบคู่ไปด้วยกับการทำงานประจำค่ะ งานสอนเนี่ยถือว่าเป็น passion เป็นสิ่งที่ครูมีความสุขในการมาถ่ายทอดความรู้ที่ครูมีประสบการณ์ที่มีและที่สำคัญทุกๆครั้งที่ได้สอนเนี่ยคือจะได้รับการสอนกลับมาจากเด็กๆนั่นแหละ คือการแลกเปลี่ยนความรู้ของเรานะคะ เพราะว่าเราเกิดกันคนละปีคนละช่วงวัยหลายคนไปศึกษาสื่ออ่านหนังสืออะไรมา มาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดสำหรับความรู้ที่เราจะช่วยกันพัฒนาต่อไปอ่ะรู้จักครูไปแล้วนะคะ คราวนี้มารู้จักกันหน่อยว่ารายวิชานี้ที่ครูบอกไปว่ามีเป้าหมายอย่างนั้นเนี่ยเราจะเรียนรู้กันยังไงบ้างในทางออนไลน์นะคะ เพื่อให้ได้บรรลุวัตถุประสงค์แบบนั้นนะคะ ก็คืออย่างที่บอกไปเราจะเจอกันทุกๆวันเสาร์บ่ายสองโมง หลักๆแล้วเนี่ยเราจะสื่อสารกันนัดหมายกันในทาง ไลน์ Group นะคะ ที่ทุกคนก็คือเข้ามาเป็นสมาชิกแล้ว ไลน์ Group ที่ชื่อว่าอาจารย์มิม อังกฤษสำหรับนักข่าวนะคะ จะเป็นการนัดหมายกันว่าโอเค เดี๋ยวอีก สิบห้า นาที ครูจะส่งลิงก์ของ Zoom Z หรือว่า Z O O M ที่เป็นแอปพลิเคชันที่ทุกคนคงคุ้นเคยดีอยู่แล้ว ในการประชุมออนไลน์หรือว่าเรียนออนไลน์นะคะ ซึ่งครูใช้ Account แบบธรรมดา Basic ดังนั้นมันจะมีระยะเวลาแค่ครั้งละ สี่สิบ นาทีเท่านั้น ก็ถือว่าเป็นโชคดี เพราะว่าการเรียนที่มันนานจนเกินไปเนี่ย แล้วที่สำคัญเรียนออนไลน์ เราจะไม่สามารถโฟกัสได้นานขนาดนั้น แล้วก็สมองเราจะล้านะคะ ก็เลย สี่สิบ นาทีปุ๊บ ก่อนจะ สี่สิบ นาทีครูจะบอกโอเคเราไปเบรก แล้วก็กลับมาใหม่ โดยคลิกเข้าลิงก์เดิม ไม่ต้องห่วงนะคะว่าครูจะสื่อสารอะไรยังไง จะคุยกับทุกคนในทาง ไลน์ Group ตลอดเวลาด้วยนะคะ เพื่อให้ทุกคนเอ่อเรียนทันกัน มีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้ใน ไลน์ Group ค่ะ โอเค การเรียนที่บอกไปนะคะอ่ะ เอาเรื่องเกณฑ์การวัดแล้วก็ประเมินผลก่อนเลยนะ คะแนนเก็บนะคะ จะมี สี่สิบ คะแนนด้วยกัน สี่สิบ คะแนนเนี่ยก็ เอ่อ เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> ครูพูดใหม่ โอเค เกณฑ์การวัดผล เอาใหม่นะคะ คะแนนเก็บทั้งหมดเนี่ยจะมี assignment สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน assignment ก็คืองานที่ เอ่อ บอกให้กลับไปทำนะคะ แล้วก็เอามาส่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน มี attendance ก็คือการเข้าห้องเรียนนะคะ ก็คือเข้ามาเช็คชื่อนั่นแหละ attendance เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ class participation class participation เนี่ยคือการมีส่วนร่วมในชั้นเรียน เวลาครูถามอะไรไป หรือว่าเสนอแนะความคิดเห็น หรือว่าถามให้นักศึกษาช่วยตอบเนี่ย พิมพ์เข้ามา หรือว่ากดไมค์พูด ขอยกมือพูดอะไรอย่างเงี้ย มีความสำคัญมากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ Final Project สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง Assignment สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ Attendance การเข้าชั้นเรียน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ Class Participation การมีส่วนร่วมในชั้นเรียน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Final Project หรือว่า เอ่อ เป็น โปรเจกต์สุดท้าย เป็น อ่า สรุปรายงานส่งเนี่ย หรือว่าทำเป็นชิ้นงานส่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆอธิบายไปทีละอย่าง ไม่ต้องกังวลนะ ครูจะบอกทุกๆขั้นตอนของการที่จะต้องมีเก็บคะแนน อย่าลืมนะ อาทิตย์หน้ามีเก็บคะแนน อาทิตย์หน้ามีสอบ มีอะไร มีส่งงาน ครูจะบอกเป็นระยะๆค่ะ มาถึงคู่มือหรือว่า เอ่อ สื่อการเรียนการสอนนะคะ อย่างที่บอกไปหลักๆ คือเราจะใช้ ไลน์ Application หรือว่า ไลน์ Group ที่ทุกคนเป็นสมาชิกแล้วในการพูดคุยสื่อสารกันตลอดเทอมนี้ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ หนังสือเรียนที่ครูแจ้งไปใน Course Syllabus เนี่ยค่ะ ก็คือไม่อยากให้นักศึกษาต้องไปซื้อหากันนะคะ จะเอาอันที่นักศึกษาสามารถดาวน์โหลด แล้วก็มาใช้ศึกษาได้ฟรี แล้วก็เว็บไซต์ต่างๆด้วย ส่วนช่องทางการสื่อสารนอกจาก ไลน์ Application แล้วก็คือ Zoom นะคะ แอปพลิเคชันที่ใช้การประชุม ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมมี tools มีเครื่องมือใหม่ๆเพิ่มเติม ครูก็จะแจ้งในไลน์กลุ่มก่อนเพื่อให้ทุกคนได้เตรียมตัวด้วยนะคะ เอาล่ะสำหรับเอกสารประกอบการเรียนการสอนนะคะ ที่นักศึกษาสามารถที่จะไปดาวน์โหลดไว้ก่อนได้เลย ก็คือเรียกว่าเป็นคู่มือของ UNESCO ค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษของเขาก็คือ Journalism Fake News and Disinformation A Handbook for Journalism Education and Training ซึ่งมีการแปลเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ โดยหน่วยงานของครูเองนี่แหละ ก็คือการเสนอข่าวข่าวลวงและข้อมูลบิดเบือนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีทั้งหมด เจ็ด หน่วยการเรียนรู้ด้วยกัน เหมาะกับนักเรียนนักศึกษา เหมาะกับอาจารย์ เหมาะกับนักผู้สื่อข่าวที่อยู่ในวิชาชีพนะคะ ที่อยากจะมีติดอาวุธติดทักษะเพิ่มให้ตัวเองในการรับมือกับข่าวลวง fake news หรือว่าจริงๆแล้ว UNESCO เขาให้ใช้เรียกว่า disinformation ก็คือการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารนะคะ มาใช้เป็นคู่มือในการเรียนในวิชานี้ด้วย นักศึกษาสามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของ UNESCO นะคะ หรือง่ายๆเข้าไปใน Google Google นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า UNESCO Disinformation Handbook คลิกเข้าไปแล้วก็มันจะมีเลือกให้เลือกหลายภาษาเลย คลิกภาษาไทยนะคะ ก็ดาวน์โหลดออกมาอ่าเล่นๆได้ แล้วก็สำหรับหลายคนที่อยากจะฝึกทักษะด้วยนะคะ ก็ดาวน์โหลดเป็นฉบับภาษาอังกฤษมาอ่านประกอบไปด้วย จะช่วยให้เข้าใจดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ เอาล่ะ มาถึงแผนการเรียนการสอนของเราบ้างนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่ง เราเจอกันทั้งหมด สิบ ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งที่หนึ่ง วันนี้จะให้สบายๆ เตรียมตัวก่อนนะเอ่อทำ เตรียมตัวเตรียมใจในการเจอกับครูทั้งหมด สิบ ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกวันนี้นะคะ ก็อย่างที่ทำอยู่ก็คือแนะนำตัว แนะนำรายวิชานะคะ บอกวัตถุประสงค์และเป้าหมายของการเรียนการสอนวิชานี้ บอกวิธีการเรียน บอกคู่มือ เครื่องมือต่างๆ แล้วก็รวมถึงเกณฑ์การประเมินผล นักศึกษาจะได้เตรียมใจว่าจะต้องทำยังไงเพื่อให้ได้ A B C หรือว่า D ในวิชานี้นะคะ ครั้งที่หนึ่งวันนี้เราจะแนะนำรายวิชา แล้วก็มีข้อตกลงกัน มีงานกิจกรรมการประเมินผลว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีการปรับพื้นฐานภาษาอังกฤษด้วย เป็นภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารของสมาชิกในชั้นเรียนนะคะ เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดให้ลองทำกันดู ซึ่งหลักๆแล้วนั่นก็จะเป็นการถามตอบ มีแบบแบบทดสอบออนไลน์นะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไร เดี๋ยวพอเปิด Zoom Application แล้วนักศึกษาก็คือพิมพ์ในแชทได้เลยนะคะ หรือว่าพอครูเปิดให้เป็น คิว แอนด์ เอ Question and Answer Session ก็คือกดยกมือแล้วก็ถาม แล้วก็เปิดไมค์พูดได้นะคะ พอครั้งที่สอง เสาร์หน้าที่เราจะเจอกันนะคะ ทุกครั้งเราจะเริ่มต้นด้วยประเด็นข่าวสำคัญรายสัปดาห์ อย่างที่ครูบอกไปว่าเราจะเพิ่มมูลค่าให้ตัวเอง ในฐานะนักการสื่อสาร นักการตลาด นักประชาสัมพันธ์ นักโฆษณา นักเขียน บล็อกเกอร์ วีล็อกเกอร์ หรือว่ายูทูบเบอร์ หรือเป็นผู้กำกับ หรือแม้แต่เป็นคนเขียนบทอะไรก็แล้วแต่ การที่จะเพิ่มมูลค่าให้ตัวเราเองได้ ก็คือการที่เรารู้รอบตัว รู้ข่าวสารประจำวัน ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่ว่าทั่วโลกนะคะ อัปเดตเป็นประจำทุกวัน ประเด็นข่าวสำคัญรายสัปดาห์จึงจะเป็นเรื่องที่เราหยิบยกกันมาคุย เป็นเรื่องแรกในการเริ่มต้นทุกๆคลาส วัตถุประสงค์ของครูนะคะ ไม่ใช่แค่ข่าวสารเท่านั้น แต่ว่าเราจะเพิ่มทักษะของคำศัพท์ภาษาอังกฤษจากข่าวที่เราพูดคุยกันในทุกๆครั้งด้วยนะคะ ก็ถ้ามีเวลาเปิดเว็บไซต์ข่าว อ่านเป็นประจำก็จะช่วยได้ในเรื่องนี้นะ แล้วก็อย่างที่บอกไปอ่ะศัพท์จากข่าว vocabularies ความสำคัญและบทบาทของสื่อมวลชน เราจะพูดกันในครั้งหน้า รวมถึงการทำงานของสื่อมวลชนในยุคดิจิทัลตอนที่หนึ่ง แล้วก็จริยธรรมของสื่อมวลชนตอนที่หนึ่งด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปเอกสารประกอบการสอนก็จะเป็นเว็บจะเป็นคู่มือที่ครูบอกไป เว็บไซต์สำนักข่าวภาษาอังกฤษ แล้วก็วิดีโอคลิป แล้วก็สื่อสังคมออนไลน์อื่นๆที่ครูจะแจ้งล่วงหน้านะคะ กิจกรรมในห้องเรียนก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กัน มีการคอมเมนต์ แล้วก็ทดสอบคำศัพท์เล็กน้อย เป็น pop quiz ง่ายๆ จากการพูดคุยกัน ครั้งที่สาม ก็เช่นเคยนะคะ เริ่มด้วยการดูประเด็นข่าวรายสัปดาห์ด้วยการคำศัพท์จากข่าว ทีนี้เราจะเริ่มเข้าสู่คู่มือของยูเนสโกที่ครูบอกไปแล้วล่ะ จะมีประเภทของข้อมูลข่าวสารที่ผิดปกตินะคะ แล้วก็มีการทำงานของสื่อมวลชนในยุคดิจิทัลตอนที่สอง จริยธรรมของสื่อมวลชนตอนที่สอง และใน week ที่สามเนี่ยที่ครูบอกเนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่อง Final Project นะคะ เรียกได้ว่าเป็น Final Project Discussion นะว่าโอเค สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ คะแนนที่ครูต้องการจากแต่ละคนเนี่ยเราจะต้องมีข้อตกลงว่าต้องเตรียมตัวทำยังไงบ้าง เพราะเจอกันแค่ สิบ ครั้งเอง เจอกันครั้งที่สาม ก็เริ่มพูดคุยกันได้แล้ว จะได้วางแผนได้ถูกนะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ จะเป็นการอภิปรายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็คอมเมนต์ในทางสื่อโซเชียลระหว่างครูกับนักศึกษาทุกคนค่ะ พอมาถึงสัปดาห์ที่สี่นะคะ ก็ครูจะเริ่มอธิบายแล้วว่าสัปดาห์ที่ห้า เราจะมีการส่ง assignment อันที่หนึ่งนะคะ งานที่หนึ่งมีค่า ยี่สิบ คะแนน ในสัปดาห์ที่สี่ คือหนึ่ง วีคก่อนหน้า เราจะพูดคุยกันในคลาสนะคะว่าจะต้องทำงานส่งยังไงบ้าง ถ้ามีข้อสอบถามอะไรถามได้ในคลาสเลยค่ะครั้งที่ห้านะคะ หลังจากเรียนการตามที่เป็น step ที่ครูบอกอยู่ในคอร์ส syllabus แล้วเนี่ย ก็ต้องส่งงานครั้งที่หนึ่งมีค่า ยี่สิบ คะแนน พอมาครั้งที่หกนะคะ ครูจะอธิบาย assignment ตัวที่ สอง เกี่ยวกับเรื่องการแปลข่าวนะคะ สอบถามกันให้พึงพอใจเลยนะคะ ยังคงมีเวลาอยู่นะ มีเวลาคิดอยู่ พอสัปดาห์ที่ เจ็ด จะมีเอ่อเพิ่มขึ้นมาหัวข้อที่ต้องเรียนคือเทคนิคการเล่าเรื่อง เทคนิคการเลือกใช้สื่อ อันนี้มีกำหนดส่ง Final Project ส่วนที่ หนึ่ง ด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปครูอธิบายไปตั้งแต่ตอนสัปดาห์ที่ สาม อธิบายสัปดาห์ที่ สาม นะว่า Final Project เนี่ยต้องทำอะไรบ้าง ส่งงาน สาม ส่วนด้วยกัน เพื่อช่วยนักศึกษาในการวางแผนการทำงาน ส่วนที่ หนึ่ง นะคะ ก็คือจะเป็นการวางแผนงานถูกไหมสคริปต์งานสคริปต์ของคลิปที่นักศึกษาจะผลิตนั่นเองนะคะ ระหว่างการทำงานเนี่ยเราปรึกษากันตลอด พอสัปดาห์ที่ เจ็ด นักศึกษาต้องส่งส่วนที่ หนึ่ง ซึ่งมีค่า สิบ คะแนนแล้ว พอสัปดาห์ที่ แปด เนี่ยแหละค่ะ เป็นการกำหนดส่ง assignment อันที่ สอง คนละงานกันกับ Final Project นะ เดี๋ยวนักศึกษาดูเอกสารประกอบไปด้วยก็จะไม่งงนะคะ assignment ที่ สอง การแปลข่าวเนี่ย ครูอธิบายไปตั้งแต่ครั้งที่ หก มีเวลาให้ถึง สอง สัปดาห์ในการส่ง ส่งในครั้งที่ แปด มีค่า ยี่สิบ คะแนนค่ะ พอครั้งที่ เก้า ใกล้เข้ามาทุกทีนะคะ ใกล้จะหมดเทอมและ ครั้งที่ เก้า เนี่ยจะเป็นสรุปสื่อมวลชนในยุคดิจิทัลนะคะ แล้วก็เป็นรอบสุดท้ายของการพูดคุยกันเรื่อง Final Project ว่าใครทำอะไรถึงไหนแล้วมีข้อติดขัดยังไงนะคะ เหลืออะไรที่ครูจะได้ช่วยเหลือได้บ้างนะคะ พอมาครั้งสุดท้าย Final Project เป็นครั้งที่ สิบ แล้วเนี่ย ก็จะให้ได้ช่วยกันนำเสนอ Final Project ด้วยวิธีการเดี๋ยวครูจะบอกนะอาจจะให้อัพคลิปแล้วก็ Present นะคะ แล้วว่าแล้วก็ก่อนจะส่งลิงก์คลิปให้เพื่อนๆเนี่ย ก็ให้เป็นพูดแนะนำตัวหรือว่าแนะนำ Present เข้าสู่คลิปก่อนก็ได้นะ แล้วก็นำเสนอผลงาน Final Project ก็จะได้รับคะแนนที่เหลือไปนะคะ นี่คือภาพรวมคร่าวๆของ สิบ ครั้งที่เราจะเจอกัน ว่าเราจะพูดคุยอะไรกันประมาณไหนบ้าง อย่างที่บอกครูพยายามจะให้นักศึกษาได้วางแผนชีวิตตัวเอง เพราะว่ามันเปลี่ยนไปแล้วมันเป็น new normal ใช่ปะมันเป็นวิถีชีวิตใหม่ที่ไม่ใช่เหมือนเราจะมาเจอกันต่อหน้า แล้วสอบถามกันได้ใกล้ชิดไม่ใช่แล้วนะคะ แต่ก็พยายามจะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัลให้ได้มากที่สุด เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยยังคงได้รับความรู้อย่างเต็มที่ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันต่อใน Zoom application นะคะ